สวัสดีครับนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้บ่าวโบโซล่าเสียงแคนลาวนะครับอยู่บนถนนหมายเลข 9นะฮะกาญจนาทางด้านทิศตะวันตกของกรุงเทพมหานครนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้นะจะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดราชบุรีนะฮะแต่ว่าเราจะไปทางไหนก็ลองติดตามรับชมกับบ่าวโบและบ่าวทองด้วยนะครับสวัสดีครับบ่าวทองครับ
อ่า สบายดีสวัสดีครับท่านผู้ชม
โอ้โห นะครับนี่คือเมืองไทยนี่คือประเทศไทยนะฮะท่านผู้ชมครับเราจะพาท่านผู้ชมนะฮะเดินทางนะฮะด้วยนะฮะรถส่วนตัวนะครับเพื่อจะมุ่งหน้าไปสถานที่ที่เราบอกว่าไม่เคยเห็นแต่เราอยากเคยเห็นนะครับ
อ่า อืม
และวันนี้นะครับเราจะลองไปขึ้นถนนนะครับไม่รู้ว่าจะขึ้นทางมอเตอร์เวย์
81
M81 นะครับเพื่อจะเชื่อมต่อไปยัง
อ่า
ราชบุรีนะฮะหรือว่าไปนครปฐมเนี่ยนี่คือโอ้โหบ่อทอง้
โอ ถนนเมืองไทย
เชื่อมต่อกับถนนหมายเลข 345เนี่ยและนี่คือถนนที่เป็นบอกว่า18เลนเลยนะครับบ่อทองครับ
อ๋อ อ่ะ18เลนเลยเหรอ
แน่นอนครับนับไปเลยครับซ้ายขวาโอ้โห
อ๋อโหกว้างใหญ่ขนาดนี้เลยบ่ยานี่
กว้างใหญ่เลยครับนี่คือประเทศไทยเนี่ย ก็บอยเขมรที่ชอบขิงประเทศไทยนะครับดูเอานะครับว่านี่ประเทศไทยสุดยอดขนาดไหนฝั่งนี้บ่าวทอง
อ่า โอ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นๆนะจะ
้
18 นาฬิกานะครับมุ่งหน้าผ่านเซ็นทรัลนะฮะเซ็นทรัลบางใหญ่นะครับเพื่อจะเชื่อมต่อไปอย่าง ถนนนะฮะแต่ว่าจะขึ้นทางด่วนไหมต้องลองดูกันนะครับว่าจะเชื่อมต่อขึ้นทางด่วนมอเตอร์เวย์
อ่า
M81 หรือเปล่านะฮะ นี่เลยครับ
ถ้าเขาไม่ปิดนะ
นะแต่ได้ยินข่าวแว่วๆมานะบ่าวทองบอกว่าจะมีการเปิดใช้แล้วตอนนี้
อ๋อกำลังจะเตรียมจะเปิดแชร์แล้วใช่ไหม
ว้าว แน่นอน
โอ
จากจุดนี้นะเราจะเห็นถึงความอลังการของถนนหนทางนะฮะเราจะเห็นถนนซึ่งเป็นถนนที่ลอยฟ้า
้
และก็จะมีถนนที่เป็น ทางรถไฟ
อ่า ป๊อดโอ้มองนี่ท่านผู้ชมเหมือนถนนหนทางของไทยโอ้มันขึ้นใหญ่ในจานมองนี่
รถเยอะแยะมากมายพี่น้องเอ๋ยเนี่ยบ่าวบอยเขมรเบิ่งเอาเด้อเดี๋ยวเอารถยี่ห้อใดประเทศไทย
เออ นี่ไอ้บอยนี่เบิ้งนี่รถประเทศไทยนี่จะเอารุ่นไหน
โอ
จะเอาคันไห้น
นะฮะ
นี่เบิ้งถนนหนทางของประเทศไทยอ่ะไอ้บอย
แต่เนื้อจะรถไต่หลายหลายได้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
อ่า อยากให้ไอ้บอยเห็นน่ะเนี่ย
ว้าว นู่นทางเดินบ่าวทอง
โอ
ข้างบนคนเดินข้ามสบายไม่ปลอดภัยไม่อันตราย
้ โอน ดูแค่แต่ไอ้สะพานลอยนี่ก็
เป็นยังไงเป็นยังไง
จนตาโตตาค้างเลยแหละ
ตาโตตาค้างเนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นอย่างพวกเราเนี่ยฮะ
เออ ใช่
และสำหรับบ่าวบอยเขมรนะอาจจะเคยเห็นแล้วเพราะว่าบ่าวบอยเขามาตลอดได้บ่าวทอง
มาตลอด
เน้น
มาขายผักเหรอ
มาขายผักเหรอโอ้อาชีพเขาเหรอ
อ้าวนึกว่ามาขายผัก
อาชีพบ่าวบอยอาชีพขายผักใช่ไหมครับ
ใช่
บ่าวบอยว่าไงนะอาชีพบ่าวบอยขาย ผักจริงหรือเปล่านะถ้าไม่ใช่ก็ออกมาโต้ออกมาโต้แย้งแกออกมาโต้แย้งนะไม่ใช่ขายผัก
อ่า อ้าวไม่ใช่ขายผักแล้วมาทำไมอ่ะทำอะไรอ่ะ
แต่เขาพูดภาษาไทยเก่งนะ
เออ
พูดภาษาไทยเก่งซะด้วยบ่าวทอง
ถ้าไม่มาทำงานเมืองไทยพูดภาษาไทยไม่ได้หรอก
อันนี้ที่น่าสงสัย
อ่า
และต่อจากนี้ไปท่านผู้ชมครับดูด้านบนบ่าวทอง
ว้าวสะพานลอยอีกแล้วเหรอ
สะพานลอยอีกแล้วเหรอ
ว้า สะพานลอยเมืองไทย
เป็นอย่างไรเป็นอย่างไร
ไม่ถึง100 เมตรก็มีอีกแล้วกว้างใหญ่ไพศาลสวยงามอลังการงานสร้าง
โอ้
ถนนของเมืองไทย
ว้าว
ว้า วเบิ่งนี่
และนี่คือสิ่งที่อยากให้เห็นนะครับอยากให้บ่าวบอยคนเขมรเพราะว่ามีคลิปวิดีโอหนึ่งที่หลุดออกมานะฮะ 2-3 คลิป 4-5 คลิปนะครับว่า
อ่า
มีคนเขมรขับรถบนประเทศไทยบนถนนประเทศไทยแล้วรีวิวบอกว่าเป็นถนนของประเทศกัมพูชา
มันมีด้วยเหรอ
ก็อย่างที่ว่าสงสัยว่ามีด้วยหรือ
อ่า มันมีด้วยเหรอ
เอาดูนี่บ่าวทองดูนี่
อ๋อ
ดูนี่สิดูนี่สิด้านหน้าของเรานะจะเป็นจุดที่บอกได้เลยว่า ว้าวเซ็นทรัลเวสเกตนะเซ็นทรัลบางใหญ่เนี่ยเราจะเห็นนี่เลย
เซ็นทรัลบางใหญ่
ตามป้ายบอกทางชัดเจนนะแครายนะหมายเลข
อ่า
302เกษตรศาสตร์ทางออกที่2 กิโลเมตรนะฮะ นครชัยศรีนครปฐมนะฮะกาญจนบุรีมอเตอร์เวย์ M81 เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เปิดใช้บริการนะบ่าวทอง
อ่า โอ้โห
นี
จาน่ สมัยก่อนนะสมัยต้องตั้งแต่ปี2003 2004
ว่า เป็นยังไงบ่าวทองเป็นยังไงเป็นยังไง
เคยมาอยู่แถวนี้ยานนี้นะ
ว้าวโอ้โห
เคยมาอยู่แต่ตอนนั้นน่ะยานนี้แถวนี้ก็ยังไม่ขนาดนี้นะ
บอกจริงพูดจริงพูดจริง
พูดจริงยังเดินข้ามได้
อ้าวว่ากันไปนะ
เออ
แล้วนี่บ่าวทองดูสิ
ป๊อดโถมองนี่ท่านผู้ชมเอ๋ย
โอ้โห เป็นจังไหนความรู้สึกคือว่าปัดโทคักแท้
มันเหมือนกับมุดไปอีกโลกหนึ่งนะนี่
โอ้ว่าสั้นว่าสั้น
เบิ่งถนนหนทางปุ้ยอะไรอื้อหืออีหยังมันสิหลายขนาดนี้ว่าถนนหนทาง
เงือดอยู่บนเนี่ย
เออบ่จักทางรถ อ่า ปิกอัพหรือว่ารถใหญ่รถอิหยังก็มีแล้วก็
บอกก่อนนี่คือประเทศไทยนะไม่ใช่เขมรเดี๋ยวจะมีคนเขมรเอาคลิปวิดีโอไป
เออ อันนี้
reaction บอกว่าเป็นถนนของเขมรอีกนะบ่าวทอง
โอ้ย ถ้าเป็นถนนเขมรนะให้ดูป้าย ดูป้าย
อ้าวดูป้ายดูป้ายนะเห็นไหม
ดูป้ายเบิ่งชัดๆเห็นไหมป้ายของเมืองไทยนะเนี่ย
ขนาดถนนประเทศเขมรเขายังเคลมของไทยเลยบ่าวทอง
ไม่
เห็นไหมเห็นไหม
ว่าแต่ไอ้เมืองของคนไทยอ่ะ
ว่า
ของประเทศลาวเขาก็เคลมเหมือนกัน
เคลมเหมือนกันโอ้โหเอาไปหมดเลยตอนนี้
เคลมเหมือนกันไม่แต่แคนนะยังไม่เหลือ เออ
เขาไม่สนใจเลยเหรอว่ามันคือของ ประจำชาตินั้นอ่ะเคลมไปหมดเลยเหรอ
เออ เคลมหมดเลย
อ้าวไม่ว่ากันพี่น้องเลย
นี่แหละ เพราะว่าเขมรเนี่ยเขาไม่มีอะไรเป็นของตัวเป็นตัวเป็นตนของตัวเองอ่ะ
เอาเรื่องจริง
เออไปเอาของคนอื่นมาก๊อปปี้มันไม่ได้แบบเนี้ยสายแบบเนี้ยไม่ได้
โอ้โห
ไอ้บอย
ก๊อปปี้แบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้
นี่ครับทุกท่านครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ
นี่ ดูของแท้ของจริงต้องเป็นแบบนี้ไอ้บอย
ของแท้ของจริงต้องเป็นแบบนี้นะครับ
อ่า
คุณบอยเขมรดูเอาไว้
ดูเอาไว้ให้เต็มตา
ให้ดีและให้ชัดเจนนะครับ นี่คือโอ้โหมุมนี้บ่อทอง
ป๊อ
ยังกระลุดเข้ามาอีกโลกใบหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่เลยครับ
ด
เราจะลองดูนะฮะเชื่อมต่อไปอย่างมอเตอร์เวย์ M81 ได้ไหมนะครับ
อ่า เนี่ยแต่ก่อนมาอยู่ย่านนี้ก็หลายปีอยู่แถวๆนี้แหละบางใหญ่บางบัวทองอ่ะ
อ้าวไม่ทันนะฮะ แถวไหนโอ้
แต่ก่อนมันจะมีบิ๊กซีเนี่ยตรงข้ามเนี่ยตรงข้ามกับเซ็นทรัลเนี่ย
อ๋อจะมีบิ๊กซี
เออดังมากแต่ก่อนสมัยตอนที่2003 2004อ่ะ
โอ้ แล้วตอนนี้ยังไม่มีเลยบ่าวทอง
มีบิ๊กซีก็ยังอยู่
โอ้โหพี่น้องเอ้ยดูความเจริญของประเทศไทยเด้อเนี่ย
เนี่ยตรงข้ามกันนี่แหละ
เขมรบอยดูเอาเด้อนี่
อ่า ดูเอาดูเอานี่
โอ้โห
ป๊อถูกสะพานลอย
มันเป็นยังไงบ่าวทอง
สะพานลอยยังบ่พอสกายวอล์กอีกต่างหาก
สกายวอล์กอีกต่างหาก
โอ้กูนะ กูนะ พระเจ้าเฮ็ดหลายอีหลีสกายวอล์กนี่เชื่อมต่อใส่กับห้างเซ็นทรัล
โอ้โห ยืนยันหน่อยว่านี่คือไทยแลนด์
ไทยแลนด์
ไม่ใช่เขมรนะ
ไม่ใช่
อ้าวถ้ามีคนเขมรเอาคลิปวิดีโอไปว่าไง
อันนั้นก็ไปก๊อปของเขามาดิ เพราะว่า
เคม
เคมาดิเพราะว่าอยากได้ของเขาอ่ะมาเป็นของตัวเองอ่ะ
อยากได้ของเขามาเป็นของตัวเอง
เออ
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
แบบนี้มันก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้
นี่ครับนี่ครับนี่โอ้โหบ่อทองมุมนี้
อ๋อถูกมุมนี้ท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้โหความเจริญของประเทศไทยพี่น้องเอ้ย นี่ครับนี่ครับดูเอานะ
แต่เส้นทางตัวนี้ไม่เคยมา
ไม่เคยมา
ยังไม่เคยเข้ายังไม่เคยมาเที่ยวเลย
บ่าวทองดูถนนนี่บ่าวทองนี่เห็นไหมเนี่ย
อ๋ อถูกถนนหนทางท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โห
พี่น้องเอ้ย มันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้
ยานี่ มันอลังการ
อลังการ
มาเลย
โอ้ยังว่าท่านเปิดใส่ด้วยนั่น
เออยังไม่เปิดซ้ายโอ้เขา
ยังไม่เปิดใช้บริการ
ยังไม่เปิดเขายังไม่เปิดโอ้ยเสียดายดิท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้ เสียดายโอกาสเด้ท่านผู้ชมครับนะฮะเสียดายโอกาสนะยังไม่เปิดใช้นะครับ
อืม อ่า
มอเตอร์เวย์ M81 นะครับเพราะฉะนั้นเรายังไม่ได้ขึ้นนะครับวันนี้นะครับถือว่าพลาดโอกาสอีกแล้วนะครับ
ใช่ พลาดโอกาสอีกแล้วตามผู้ชมนี่
แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะเราจะหาโอกาสขึ้นมาชมขึ้นมาสัมผัสด้วยตัวเองให้ได้นะครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่า โอ้
เป็นยังไงบ่อทอง
มองนี่ ถนนคือลายเทวะมองนี่
ว้ายนี่คือไทยแลนด์นะจากต่างจังหวัดของประเทศไทยเข้ามาสู่ชานเมืองของประเทศไทยและจะมุ่งหน้าไปอีกชานเมืองหนึ่งนะแต่เรายังไม่เข้าไปกรุงเทพเมืองใหญ่เมืองหลวงของ
อ่า
ไทยแลนด์นะครับ
อ่า
ว้าวอันนี้คือ
อ่าสะพานลอยข้างหน้า
ทางคู่ขนาน โอ้สะพานลอยบ่อทอง
โอ้สะพานลอยทรงหนีมันคือแปลกแท้
แปลกอีกแล้ว
แปลกหูแปลกตาอีหลีโอ้โหสะดุดตา
สะดุดตานะฮะธรรมดาไปถ้าทำสะพานที่ธรรมดาก็ธรรมดาไปสำหรับประเทศไทยแต่ต้องทำให้เป็นที่ตื่นตาตื่นใจสำหรับต่างชาตินะ
เป็นที่ยอมรับ ของชาวโลกชาวต่างชาติ
โอ้โหประเทศไทยทำอะไรต้องดี
อ่า
นี่แล้วยังมี ทางกลับรถอีกบ่อทองเห็นไหมนู่นเห็นไหม
อ๋อถูกทางกลับรถ
เห็นไหมเห็นไหมความเป็นระเบียบนะบ่อทองเห็นไหม
เออ
รถนะนี่คือความเป็นระเบียบ
ไม่ เออแบบว่าไม่แซงคิวไม่ไออะไรกันเลยแหละ เป็นระบบเป็นระเบียบนี่คือเมืองไทยบ่คือ
โอ
เพื่อนบ้านเด้
้
บ่คือ
อือหือ
เขมรเด้
เขมรบอย
เขมรเนี่ยโอ้ยยังก็อยากได้แต่ของคนอื่น
นั่นไง
มาเป็นของตัวเอง
นั่นไง
มันบ่ได้แบบนี้บ่ได้นิสัยแบบนี้นี่จ้า
เป็นยังไงเป็นยังไงพี่น้องเอ้ยเนี่ยฮะ นี่คืออีกถนนเส้นหนึ่งนะที่เชื่อมต่อไปอย่างกาญจนาหมายเลข9ทางด้านทิศตะวันออกนะฮะ เนี่ยขึ้นมุ่งหน้าไปเชื่อมต่อทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์นะครับไปเชื่อมต่อกับกาญจนานะทางทิศตะวันออกเพื่อไปทางวังน้อยสระบุรีกมที่35นะไปเชื่อมต่อกันอีกทีนะฮะนี่ฮะนี่คือเป็นถนนที่รอบกรุงเทพมหานครบ่าวทอง
โอ้ถือว่าเส้นนี้ก็ถือว่าสุดยอด
สุดยอดอีกแล้ว
ความอลังการ
ข้างบนก็มีคนเดิน เห็นไหมบ่าวทองนี่แหละประเทศไทยโอ้โห
มันไม่เงียบไม่เหงาจริงๆอ่ะประเทศไทยอ่ะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนี่ยอันนี้คือเวลาพบค่ำ เราเห็นแล้วถือได้ว่าเราได้มีบุญก็ว่าได้นะ
มีบุญ
ได้มาเห็นประเทศไทยนะ
มีบุญวาสนานะที่ได้มาทำงานที่เมืองไทย
ส่วนคนที่เขาไม่เคยมาเขาก็ไม่อยากมาเขาก็ไม่ได้คิดเหมือนเราก็แชร์ความรู้สึกกันไปนะท่านผู้ชมครับต่างคนต่างความคิดต่างมุมมอง
ต่างความเห็น
นี่ครับวันนี้ก็เป็นเวลาจะเป็นเวลา6 โมงนะครับตามเวลาของประเทศไทยแต่ถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดนะ ก็จะทางอีสานก็จะรู้สึกว่ามืดๆหน่อยแล้วบ่าวทอง
ใช่ประมาณนี้มืดแล้ว ต่างจังหวัด
โอ้โห
อ๋อโถรถก็เริ่มแน่นเริ่มติดเลยครับผู้ชม
รถเริ่มหลายแล้ว
ขนาดถนนหนทางนะ หลายเลนนะเนี่ย แค่ฟังเดียวนี่ก็ยังโอ้สองช่องทาง
โอ้โห
5-6 เลนน่ะ
โอ้โห
รถก็ยังติด
ว่าสั่นว่า
เออ
โอ้โหโอ้โห
อ๋อท่านผู้ชมเลย
เป็นยังไงเป็นยังไง
เนี่ยขนาดยังไม่ได้ค่ำยังไม่ได้มืดนะท่านผู้ชมบรรยากาศประมาณนี้ถ้าค่ำมืดโอ้โหไฟแสงสีเนี่ยเริ่มมาแล้วท่านผู้ชม เริ่มแล้วเริ่มแล้วท่านผู้ชมเมืองกรุงเมืองใหญ่ นี่คือเมืองไทยนี่คือไทยแลนด์ท่านผู้ชม บอกคือ บ้านมาบ่อยเด้อ
บ่คือเนาะบ่คือเนาะ
บ่คือคนละอย่างมาบ่อยไอ้บอยอย่าเอามาก๊อปปี้เด้อบ่ได้เด้อแบบนี้
โอ้โห
อย่ามาก๊อปเด้
อยากได้ก็ฝันเอาบ่าวบอยเอ้ย
อย่ามาเคลมของเขาเป็นของตัวเองนะไม่ได้นะแบบนี้ใช้ไม่ได้นะ
นี่บ่าวบอยดูนะรถ10 ล้อเนี่ย
นี่เห็นไหมรถ10 ล้อ
เนี่ยรถ10 ล้อนี่ไหมยางมาต่อยเนี่ยบ่าวบอย
ยางมาต่อย
เห็นไหม
เห็นไหม
แต่บ่าวบอยจะหัวเราะอีกนะ คือหัวเราะอีก
เห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรถพ่วงแล้วเนี่ย รถ10 ล้อเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
รถเริ่มติดแล้วท่านผู้ชม
รถเริ่มติดแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปวิดีโออีกช่วงหนึ่งให้ท่านผู้ชมไปรับชมนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ
ครับสวัสดีครับ